ชื่อว่าเลือกใครนะฮะ บทกวีบทนี้ สี่เหลี่ยมช่องนั้น ลายมือของข้าในช่องสี่เหลี่ยม อาจจะไม่สลักสำคัญอันใด ได้โปรด ทำไมมันช่างยากเย็นแสนเข็ญ กับการเลือกใครสักคน ข้าต้องมานั่งเศร้าทุกเช้าค่ำนั่งปวดกระบาล ตอนขี้ตอนเยี่ยว มันเป็นเวลากว่าเดือนแล้วที่สิ่งเหล่านี้มันลกหูลกตาข้า ได้โปรด เสนออะไรที่มันมากมายยิ่งกว่านี้ได้ไหม อะไรที่มันมากกว่านี้ กองทุนเพื่อไทยเพื่อสตรี เบี้ยเพื่อไทยเพื่อสูงอายุ ได้รับการยอมรับระดับโลก สุขคูณสอง ล้างหนี้กองทุนหมู่บ้าน ได้โปรด มีอะไรที่มันมากกว่านี้ไหม หยุดขั้วสลายสีสามัคคีพี่น้องไทย100 บาท 100 วัน ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินหยุดขั้วสลายสี ปลองดอง วิสัยทัศน์ประเทศไทย แต่เอาเถอะ อย่างไรก็ดี ลายมือของข้าในช่องสี่เหลี่ยมก็อาจจะไม่สลักสำคัญอันใด กระทั่งเป็นลายมือของเด็กๆที่ต้องการพ่อหรือต้องการแม่คอยชี้นำ ไม่ว่าจะเป็น he ไม่ว่าจะเป็น she หรือแม้กระทั่งจะเป็น it ที่ข้าทำน้ำหมึกบนปลายปากกาหยดลงไปเปื้อน มันก็อาจดูงี่เง่า เพราะช่องสี่เหลี่ยมนั้นไม่ต่างอะไรกับท่อน้ำทิ้ง ลายมือของเด็กๆช่างสกปรกโสโครก ราวกับสว่างที่ติดค้างบนตะแกรงท่อในห้องน้ำ รังแต่จะนำแมลงสาบ ไหนวะแมลงสาบ เจอแล้วแมลงสาบ รังแต่จะนำใบก้อน และก็สุดท้าย ไปลากตัวประหลาดออกมาหนึ่งตัว พูดไม่ได้ เมื่ออภิมหาผีได้ถือกำเนิดขึ้น แมลงสาบกับใบก้อนอาจจะโดนกวาดลงจากกระดาน เพราะว่าผู้ปกครอง รักมันยิ่งนัก รู้จักผมไหมครับ ลายมือของข้าในช่องสี่เหลี่ยมจึงไม่อาจมีความสลักสำคัญอันใด มันอาจจะเป็นลายมือของ มันอาจจะไม่ใช่ลายมือด้วยซ้ำมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้เป็นรอยเปื้อน เป็นอะไรสักอย่าง มันเป็นเวลากว่าเดือนแล้วที่สิ่งเหล่านี้รบกวนจิตใจข้า แต่ข้าก็จะออกไป ไม่ว่าข้าจะเลือกใบก้อนเลือกแมลงสาบ หรือแม้จะเป็นอะไรอย่างนี้ แต่ข้าก็จะออกไป ข้าจะออกไปเขียนคำว่าพลเมือง ไม่ว่าท่านจะมองข้าว่าเด็กอย่างไรก็ตามขอบคุณครับ